สวัสดีครับผมวันนี้มาแนะนำวิธีการทำป้ายชื่อ Tag นะครับในโปรแกรม Pinn จักรปักนะครับผมจะเป็นป้ายชื่อธรรมดาแบบนี้นะครับผมเป็นกรอบนะฮะแล้วก็เป็นชื่อตรงกลางนะครับผมแล้วก็ตรงซ้ายขวานี้ที่เป็นรูนี่ก็สามารถทำเป็น เจาะรูแบบซาตินนะครับผมหรือจะสุดท้ายเนี่ยสามารถทำเป็นตาไก่ได้นะครับจะเป็นตัวอย่างแบบนี้นะครับผม อ่าแบบนี้เลยอันนี้คือใช้ตาไก่นะครับ พอดีมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะทักผมและสอบถามว่าในโปรแกรมมีลายแบบนี้ไหมไม่มีนะครับแต่สามารถทำได้ด้วยตัวโปรแกรม Pinn จักรปักนะครับ จริงๆแล้วทาง Pinn Shop นะฮะจะมีเว็บไซต์ที่ชื่อ Embroidery Tag อยู่แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็น แท็กที่ออกแบบสวยมากๆนะครับโดยดีไซเนอร์ของทาง Pinn Shop มีให้เลือกหลากหลายชุดเลยนะครับผมและที่สำคัญคือหนึ่งเซตนะครับก็คือเราซื้อทีนะเราซื้อทั้งคอลเลกชันเลยนะครับผมคุ้มมากๆแล้วก็สวยด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดต้องการงานง่ายๆแบบนี้นะครับผมอ่าแบบนี้เราก็สามารถทำได้เองนะครับผมอ่าเดี๋ยววิธีการเดี๋ยวจะ มาเริ่มกันเลยนะครับใครมีโปรแกรม Pinn จักรปักก็ลองทำพร้อมๆกันนะครับ เบื้องต้นนะครับผมกรอบตัวนี้นะสังเกตนะครับว่าเราจะไม่มีกรอบแบบนี้ในโปรแกรมนะครับผมนะฮะ มันจะเป็นแบบโปรแกรมลองกดตรงหัวใจสี ดำตัวนี้นะครับจะเป็น รูปภาพที่พร้อม ออกแบบนะครับจะมีเชฟต่างๆแบบนี้นะฮะพวกนี้เนี่ยเราสามารถทำได้หมดเลย นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับจะมีรูปทรงต่างๆแต่รูปทรงเมื่อสักครู่นี้ไม่มีนะครับ นะครับผมจะมีแบบขอบมนดาวนะครับผมอันนี้คือสามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับผม แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำทั้ง รูปทรงที่อยู่ในโปรแกรมและเราใช้ฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ชื่อ import กันนะครับผม โอเคเบื้องต้นนะครับ กรอบแบบนี้นะฮะ ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็น ขอบมนนะฮะผมไม่แน่ใจจริงๆว่าชื่ออะไรแต่ถ้าเราต้องการที่จะทำการค้นหาใน Google นะครับผมส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นภาษาอังกฤษนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูรูปทรงเนี้ยมันจะเหมือนกับ เม็ดยาแคปซูลอ่าใช่ไหมครับคล้ายๆกันเนาะอ่าผมเลยจะเสิร์ชคำว่า แคปซูลอ่าแบบนี้นะครับแคปซูลแล้วก็ shape อ่าเป็นแค่เราต้องการแค่แคปซูลแบบ รูปทรงเฉยๆแล้วก็สีดำ อ่าเราได้มาแล้วเห็นไหมครับ อันนี้คือแล้วแต่ที่เราต้องการเลยนะครับผมเราจะชอบแบบทรงไหนอะไรยังไงก็เลือกมาได้นะครับผม นะฮะเราก็เซฟลงมานะครับถ้าเป็นเป็น พี เอ็น จี เราก็ import พี เอ็น จี ถ้าเป็น JPEG ก็ import JPEG นะครับ อ่าผมได้ทำการเซฟมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์หน้าจอ ผมทำการเซฟมานะครับเป็น พี เอ็น จี นะครับผมผมใช้คำสั่ง import พี เอ็น จี นะครับ ผมตั้งชื่อว่า capsule black นะครับผมแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับผมเราก็ไม่ต้องปรับแต่งอะไรมากนะถ้าเราเห็นเป็นสองหน้าต่างแบบนี้นะครับจริงๆมีคลิปสอนวิธีการ import นะครับเดี๋ยวลองดูนั้นก่อนก็ได้นะครับอันนี้คือเราต้องการแค่รูปทรง เรากด import นะครับผมตอนนี้ยังไม่มีฝีเข็มสังเกตดีๆตรง layer นะครับเป็นศูนย์ นะครับผมและเราต้องการแค่ขอบถูกต้องไหมครับเป็นซาตินก็คือปักแบบซิกแซกเราต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับเห็นเป็นรูปปากกาไหมครับที่อยู่ในสี่เหลี่ยม นะอยู่ใต้ตัว T นี้นะครับผมให้กดครั้งหนึ่ง กดไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เราสามารถที่จะทำกรอบนะฮะไปตรง stroke นะครับ ไปตรงซาตินอ่ามาแล้วนะครับมีฝีเข็มแล้วนะครับเจ็ดร้อยกว่าฝีเข็มเมื่อสักครู่นี้เป็นศูนย์ นะครับผมเราเปลี่ยนสีตามที่เราต้องการแล้วแต่เลยนะครับ เราต้องการขอบหนาขึ้นนะครับจะมี คำสั่งว่า stroke width นะครับผมตรงนี้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ อยู่ กดเพิ่มเลยนะครับเขาก็จะเพิ่มให้เราดูเลยพอใจตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นได้เลยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับผมผมก็ได้แล้ว นะเราปรับทรงได้นะครับแล้วแต่เราต้องการนะครับจะต้องการแบบนี้นะครับหรือแบบไหนก็ เราปรับทรงให้ตามที่ต้องการเลย โอเคนะครับตอนนี้ตัววงกลมนะครับเพื่อจะเจาะเพื่อเอา เอ่อ เชือกรองเท้าคล้องเข้าไปนะครับเราก็สามารถใช้ตรงหัวใจสีดำนะครับแล้วก็ไป Shape and Frame เหมือนเดิม แล้วไป Circle ก็คือวงกลม นะครับตอนนี้ยังไม่มีฝีเข็มเช่นกันนะครับ แต่นี่คือ รูปทรงที่อยู่ในโปรแกรมอยู่แล้วไม่ต้องกดตัวปากกานี้นะครับไม่จำเป็นนะครับผม ตอนนี้เรา ปรับนะครับขนาดเขาก่อน ส่วนใหญ่วงกลมนะครับเท่าที่ผมดูจาก embroidery tag dot co จะอยู่ หนึ่งคูณหนึ่งเซนประมาณหนึ่งนี่กล่องหนึ่งเนี่ยประมาณหนึ่งคูณหนึ่งพอดีนะครับ เราก็ปรับให้อยู่ในหนึ่งคูณหนึ่งนะครับอาจจะขยายนิดนึงก็ได้นะครับ ไป stroke นะครับซาตินนะครับผมต้องการหนากว่านี้ไหมได้ครับกดตรง stroke width นะครับ ปรับไปเลยนะครับ เราก็วางแบบนี้ นะครับเราต้องการจะได้วงกลมแบบนี้อีกอันหนึ่งข้างๆเดี๋ยวขออนุญาตขยายนิดนึง นะครับ เรา ถ้าเราทำวงกลมอีกครั้งหนึ่งอาจจะไม่เท่ากันนะผมแนะนำว่าเลือก layer วงกลมนี้นะครับด้านล่างจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า duplicate นะฮะที่เป็นสี่เหลี่ยม สองอันติดกันนะครับผมซ้อนกันนะฮะกดครั้งหนึ่งนะครับเราจะได้วงกลมที่เท่ากัน เราก็จัดวางให้เรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่นะครับชื่อตามที่ต้องการได้เลยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ปรับแต่งตามต้องการได้เลยนะครับ เราชอบสีไหนฟอนต์ไหนนะครับ ขนาดแบบไหนก็ปรับให้อยู่ตัว อยู่ให้อยู่ในตัวป้ายชื่อให้ได้นะครับ อ่าแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ผมเราสามารถที่จะใช้ตัว ดีไซน์ตัวนี้ลายปักนี้นำไปปักได้เลยนะครับ ออกมาเป็น ตัว ป้ายชื่อนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเราทำการเซฟก่อนนะครับ เราเซฟเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราถือว่าเราจะเซฟเป็นตัวต้นแบบของเรานะครับ นะฮะความหมายคือเราจะได้ไม่ต้องมาทำตัว วงกลมใหม่นะครับ หรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็เก็บไว้เป็นเป็นเหมือนต้นแบบของเรานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนแบบนะสมมติเฉยๆนะครับ ผมไม่เอากรอบแบบนี้นะครับผม ผมปิดตาไว้ก่อนนะครับ จริงๆต้องลบนะฮะผมปิดตาไว้ ผมใช้เป็นรูปทรงอื่นๆ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมอยากได้แบบลีลีนะครับ สมมติเฉยๆนะครับผมผมทำแบบนี้นะครับ เปลี่ยนสีแล้วกันนะครับ อยากได้เป็นสีอื่น อ่านี้ก็คือรูปทรงที่อยู่ในตัวโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ เราก็ปรับแต่งตามที่ต้องการ นะครับ จริงๆเราสามารถใส่ลายเข้าไปได้ แต่ต้องหาลายที่สามารถอยู่ในกรอบของป้ายชื่อของเราให้ได้ก่อนนะบางบางลายนะอาจจะใหญ่กว่า นะครับผมเนี่ยลายพวกนี้ก็คือสามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้นะครับ น้อยผมไม่แน่ใจว่าใส่ได้หรือเปล่านี่ก็ ใหญ่ไปนิดนึงนะครับผมแต่ลายพวกนี้เราไม่สามารถปรับย่อได้นะครับ แนะนำให้ ลองหาที่เล็กกว่านี้นะส่วนอันนี้ก็สามารถทำได้เลย นะครับผมส่วนรูปรูปทรงต่างๆที่อยู่ในตัวเว็บ Google เนี่ยฮะเราก็สามารถหาแล้วมาใส่ได้นะครับ อาจจะใช้คำว่า silhouette นะครับ อันนี้นะครับ silhouette silhouette หมายถึงเป็นแบบ shadow นะครับผมแล้วก็ shape พี เอ็น จี แล้วก็จะมีให้ดูเลือกเยอะแยะมากมาย เราสามารถที่จะเลือกพวกนี้ แล้วมาทำเป็นกรอบของเราได้นะครับผม โอเค หวังว่า เพื่อนๆที่ดูแล้วนะฮะสามารถทำตามนะครับผมแล้วก็นำไปขายได้นะครับผมลองดูกันนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ